ผู้ว่าสมุทรปราการแถลงข่าวสถานการณ์และการดำเนินการแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานการแถลงข่าวเรื่องสถานการณ์และการดำเนินการแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการ ครั้งที่ สิบ ณ ห้องประชุมชั้น ห้า ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายแพทย์พรณรงค์ ศรีม่วง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ นายศุภมิตร ศิริกันธมากุล ศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ และนายแพทย์นนท์จินดาเวช รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการร่วมแถลงข่าว จังหวัดสมุทรปราการมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ระลอกใหม่ศูนย์ราย ผู้ติดเชื้อระลอกใหม่สะสมจำนวน สามร้อยสี่สิบเอ็ด ราย ติดเชื้อในจังหวัด สองร้อยห้า ราย และรับส่งต่อเพื่อรักษา หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย รักษาหายแล้ว สองร้อยสิบสี่ ราย กำลังรักษาอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ยังไม่มีผู้เสียชีวิต ผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคและผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยยืนยันส่งตรวจ เก้าพันสองร้อยห้าสิบ ราย ตรวจพบเชื้อ หนึ่งร้อยแปดสิบ ราย การค้นหาในชุมชนและกลุ่มเฝ้าระวังเชิงรุกส่งตรวจ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ราย ตรวจพบเชื้อ ยี่สิบห้า ราย สำหรับผู้ป่วยที่ตรวจพบเชื้อระหว่างกักกันในสถานที่ของรัฐ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย และผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคที่สนามบินสุวรรณภูมิ แปดสิบสอง ราย
ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า หลักการเนี่ย เพื่อที่ใช้ในการสอบสวนควบคุมโรคไม่ให้แพร่กระจายออกไป
ข้อมูลที่ให้ดูนะครับถ้าเราจะแยกตามสัญชาตินะครับคือสะสม สีให้เห็นง่ายขึ้นนะครับก็จะมีโซนแดงโซนส้ม
จากการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรปราการในวันนี้นะครับก็ได้ประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสมุทรปราการอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้นะครับมติที่ประชุมจึงพิจารณามาตรการผ่อนคลายข้อกำหนดสำหรับสถานที่สถานประกอบการหรือกิจกรรมและกำหนดให้มีมาตรการเสริมเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า และจะออกเป็นประกาศจังหวัดสมุทรปราการต่อไปเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถดำเนินกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการดำเนินชีวิตบางอย่างได้อย่างไรก็ตามนะครับต้องขอความร่วมมือประชาชนการ์ดอย่าตกใส่หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเว้นระยะห่างล้างมือเช็คอินไทยชนะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะเพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ต่อไปนะครับขอเชิญชวนชาวสมุทรปราการร่วมใจปฏิบัติตามมาตรการ New Normal ดี เอ็ม เอช ที ที เพื่อปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เว้นระยะห่างสวมแมสล้างมือบ่อยๆหลีกเลี่ยงแออัดเคร่งครัดไทยชนะหมอชนะนะครับ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.